สวัสดีครับ ผมนนท์เอ็น Channel โคทูไฟโคโนเบอร์อันฟานะครับผม ครับผมก็วันนี้ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์ อี ดี ซี นะครับผม ในช่วง โควิด สิบเก้า นะครับผมว่าผมพกอะไรไปบ้างนะครับ ครับผมก็ช่วงนี้นะครับผมก็เป็นช่วงโควิด สิบเก้า นะครับผม ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ ระบาดระลอกใหม่นะครับ ช่วงระบาดระลอกใหม่ฮะ ซึ่งต้นเหตุเลยอ่ะมาจาก แรงงานต่างด้าวนะครับผม ซึ่งลักลอบเข้าเมือง แล้วก็ตัวแรงงานต่างด้าวเนี่ย ติดโควิด สิบเก้า นะครับผมนะฮะ ซึ่ง จังหวัดที่โดนหนักมากที่สุดเลยนะครับผมนั่นก็คือจังหวัดสมุทรสาครนะครับผมนะครับผมในเขตย่านมหาชัยนะครับ ก็ ต้นเหตุมาจากตลาดกุ้งนะครับผมตลาดกุ้งนะฮะ ก็ ยังไงก็ ฝากให้ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผมแล้วก็ ดูถ้ามัน รักษาระยะห่างนะครับผมใส่แมส นะฮะแล้วก็ ล้างมือด้วยเจล เจลแอลกอฮอล์นะครับหรือคุณพกสเปรย์แอลกอฮอล์ไปฉีดมือหรือว่าฉีดอุปกรณ์ให้เพื่อฆ่าเชื้อโรคก็ได้นะครับผม โอเคแล้วก็ เวลาไปเที่ยวไหนก็อย่าลืมนะครับผมสแกนไทยชนะด้วยนะครับผมก็โดด มาในโทรศัพท์แล้วก็ โหลดใน Play Store ก็ได้นะครับผม Play Store นะฮะ แล้วก็ โหลดมาโหลดมาใช้เลยนะครับผมโอเคนะครับผม โอเคมาเริ่มกันเลยมาเริ่มเข้าเรื่องกันเลยนะครับอุปกรณ์นะครับผม อี ดี ซี ที่ผมพกไปมีผมมีสามอย่างก็คือหลักๆเลยนะฮะ กระเป๋าตังค์กระเป๋าตังค์คืออะไร เงินนะครับเงิน บัตรนะครับผม เงินก็คือเงินใช้สอยในการซื้อกับข้าวอะไรต่างๆใช้ซื้ออาหารต่างๆจับจ่ายใช้สอยนะครับผมแล้วก็ บัตรก็มีบัตรที่ผม มีก็คือบัตรประชาชนอันนี้สำคัญมากนะครับผมใช้แสดงตัวตนนะครับว่าเราเป็น คนไทยสัญชาติไทยนะครับผม โอเคนะฮะแต่บัตรเพิ่มเติมที่คนผมที่ผมนี่คือบัตรนักวิทยุบัตรไอ้บัตรไอ้ นักวิทยุสมัครเล่นนะครับผมที่ผมมีแล้วก็บัตรรอดอนะฮะ บัตรรอดอบัตรนักบัตรนักศึกษานะครับผม อยู่ในนี้หมดนะครับผม โอเคนะฮะ นะฮะเดี๋ยวนี้หมดสำคัญมากครับกระเป๋าตังค์นะฮะ ไม่มีตังค์ก็ใช้ชีวิตลำบากนะผมต่อไปก็คือ ของผมตัวนี้ของผมก็คือ วิทยุสื่อสารนะผม วิทยุสื่อสารเอาไว้สำหรับติดต่อสื่อสาร ต่างๆนะผม ตัวนี้เป็น ขึ้นเป็นคลื่นสมัครเล่นนะครับตัวนี้บอกก่อนตัวตัวตัวนี้ต้องคลื่นสมัครเล่นนะครับผมคนที่จะมีได้ก็ต้องไปสอบก่อนนะครับไปสอบ พนักงานวิทยุสมัครเล่นก่อนนะฮะแล้วก็ได้รับใบประกาศแล้วก็เอาใบประกาศไป ขึ้นไปทำเป็น โอเคเอาไว้เอาใบประกาศแล้วก็ นำใบประกาศนะครับผม ไปทำเป็นบัตรพนักงานวิทยุสมัครเล่นนะฮะ แล้วก็ ทำเป็นบัตรพนักงานวิทยุสมัครเล่น เสร็จแล้วก็สามารถซื้อซื้อแล้วก็มาทำมาทำใบอนุญาตก็ได้ได้เลยนะครับผม ตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับผมสำคัญนะครับผมเป็นคลื่นตัวนี้นะฮะใช้คลื่นหนึ่งสี่สี่ถึงหนึ่งสี่เจ็ดนะครับ ความถี่มันนะครับผมใช้ประมาณนี้นะครับผมโอเคผ่านนะครับผมอ่ะมาดูพระเอกสำคัญเลยนะผมเออ เอกสำคัญเลยนี่นะผมนะนี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมพก ไปขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ครับโทรศัพท์มือถือนะผม สำคัญมากนะครับผมไว้โทรติดต่อสื่อสารนะผมแล้วก็มาดูพระเอกกันเลยนะผมคือตัวนี้นะฮะ โอเคนะครับผม กระเป๋าใบนี้นะครับผม เป็นกระเป๋า อี ดี ซี เป็นตัวนี้เป็นเขาเรียกกระเป๋า บี ศูนย์ สี่ นะครับผมกระเป๋า บี ศูนย์ สี่ นะฮะ ตัวนี้ก็ทรงก็ดูดูแบบสไตล์สีสไตล์แบบ tactical หน่อยนะครับผมก็สามารถมีตรงนี้ก็จะมีติดตุ๊กแกนะครับผมสามารถติดติดแพ็คก็ได้นะครับผมนะฮะติดแพ็คก็ได้ติดติดได้เรื่อยเปื่อยนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้ก็มีมี มีตัวตะข่ายนะผมเป็นช่องตะข่ายนะฮะเอาไว้ตัวนี้ผมไว้เก็บแพดนะผมไปเก็บแพดเก็บของจุกจิกก็ได้นะครับผมแล้วก็ด้านหลังนะฮะ สามารถร้อยเข็มขัดก็ได้นะครับผมแล้วก็มีผมมีหูหิ้วสำหรับหิ้วหิ้วก็ได้ตัวนี้ผมก็ทำเอาเชือกไปถักนะครับผมให้มันหิ้วง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ติด หูแจรอดอนะผมจุ่มจิ๋มน่ารักนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูข้างในเลยครับผมว่าผมใส่อะไรไปบ้างนะผมโอเคเปิดเลย นี่นี่นะครับผม นะฮะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ โอเค อย่างแรกที่ผม พกไปเลยก็คือตัวนี้ครับผม ห้อยๆคงเกงๆเนี่ย นี่ก็คือ กุญแจกุญแจนะผมกุญแจสำรองสำหรับเป็นกุญแจบ้านสำรองนะครับผมเอาไว้เข้าบ้านนะฮะ เผื่อเวลาแบบลืมลืมกุญแจสำรองไปนะครับผมไม่ใช่ลืมกุญแจหลักกุญแจหลักไปนะฮะ ก็ใช้กุญแจตัวนี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าหาแบบหากุญแจไม่เจอก็สามารถก็ใช้กุญแจนี้ก็ได้นะครับผมโอเคผ่านนะครับผม ผ่านนี่ผ่านไป โอเคมาดูข้างในกันเลยอย่างแรกแล้วผม เป็น ยู เอส บี Flash Drive นะครับ เป็น ยู เอส บี Flash Drive นะฮะ ตัวนี้ผมใช้ของอ่า Kingston นะครับผม Kingston นะฮะ ขนาดสองกิกะไบต์นะครับผม ฮะ กิกะของกิกะไบต์นะครับผม ตัวนี้ก็ มันอยู่ตั้งแต่สมัยผมเด็กๆแล้วล่ะนะฮะ แต่ผมก็ก็ใช้มาใช้เป็นตัวเซฟข้อมูลนะครับ ข้อมูลงานต่างๆนะฮะ โอเคผ่านนะฮะ ก็จะมี กรรไกรตัดขนจมูกนะครับผมกรรไกรตัดขนจมูกใช้สำหรับตัดขนจมูกเวลาแบบ ให้มันเกิดความสะอาดให้มันดูเรียบร้อยนะครับผมหรือว่าใช้จะใช้ตัดของจุ๊บจิ๊บก็ได้นะครับผมได้สาธารณประโยชน์เหมือนกันนะครับโอเคผ่านนะฮะ ก็จะมี ตัวนี้นะครับผม multi-tool นะครับผม multi-tool นะฮะคือคีมอเนกประสงค์นะครับผมตัวนี้เป็นของ ตัวนี้ผมซื้อมาจากอ่า ซื้อมาจาก โฮมโปรนะครับผม ราคามันก็ ไม่แพงเลยนะครับผมถูกถูกถูกเลยล่ะนะครับผมถูกเลยล่ะไม่ถึงพัน ว่าว่าไม่ถึงห้าร้อยก็ได้ว่าถูกมากนะครับผมตัวนี้นะครับผม ก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆนะครับมีพวกเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเยอะในนี้หมดนะครับ โอเคนะฮะ ผ่านนะครับ ต่อไปนะฮะ นี่นะครับผมมีดพับนะครับผมมีดพับนะครับผม สำหรับตัดของต่างๆนะครับผม โอเคนะฮะตัวนี้ผม ที่ผมใช้ผมจะใช้แลนเก้าหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผมแลนเก้าศูนย์หนึ่งเป็นตัวใบหยักนะฮะใบหยักแล้วก็ใบเคลือบดำนะครับ ก็ใช้ดีครับคมมากนะฮะ ใช้มา หลายเดือนแล้วล่ะนะครับผม ต่อไปนะครับ ไฟฉายนะครับผมไฟฉายตัวนี้เป็นไฟฉายบ้านหม้อนะครับผมถูกๆร้อยเดียวเองนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ผมก็ใช้ตัวอ่า ตัวถ่านนะครับผมถ่านผมจะใช้เป็นตัวถ่านชาร์จนะครับผม ขนาด หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับผมเป็นถ่านชาร์จขนาด หนึ่งพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม ใช้สองก้อนนะครับผมตัวนี้นะฮะ ก็ใช้ดีครับแสงแรงมากนะครับผมแรงมากก็ก็มันพกพาสะดวกพกพาง่ายนะครับผม ฮะ สว่างจ้าเลยนะครับผม โอเคผ่านนะฮะ ต่อไปตัวข้างในข้างในผมก็จะมีสมุดโน้ตนะครับผมเอาไว้จดเอาไว้จด รายการต่างๆนะครับผมไว้จดข้อมูลสำคัญนะฮะอย่างนี้หมดนะครับโอเคผ่านนะฮะ ต่อไปก็จะมี Cable tie นะครับผม cable tie นะครับผมเอาไว้สำหรับรัดของต่างๆนะครับผมรัดของต่างๆนู่นนี่นั่นได้นะครับผมสารพัดประโยชน์นะครับ หัวไอ้ตัวนี้ผมเอาไป ห้าเส้นนะครับผมนี่อันอยู่นี่ห้าเส้นนะครับผมแล้วก็มีอีกสองเส้นอยู่ในนี้นะครับผมซ่อนอยู่ในนี้นะฮะ อยู่นี่อีกสองเส้นนะครับ นะฮะ ฮะนี่อีกสองเส้นนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็ อย่างต่อไปเลยคือ ปากกานะครับผมปากกา สำหรับจดของต่างๆนะครับผมเป็นปากกา โจย่าธรรมดานะผมปากกาเขียนแผ่นซีดีธรรมดาทั่วไปนะผมจดของต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับผมผ่านนะครับผม แล้วก็ จะมี power bank นะครับผม power bank ตัวนี้เป็น power bank ของ D Power นะครับผมของ D Power ขนาด ห้ามิลลิแอมป์นะครับ ใช้ดีมากนะครับผมก็ตัวนี้ผมก็ ใช้มาประมาณหลายปีแล้วล่ะหลายปีตั้งแต่สมัยผมไปเกาหลีแล้วล่ะนะครับผม ใช้ดีมากขึ้นเครื่องได้นะครับผม นะครับผม โอเคผ่านนะฮะแล้วก็ อย่างต่อไปเลยก็คือ สายชาร์จนะครับผมสายชาร์จโทรศัพท์สายชาร์จโทรศัพท์นะครับผม ชาร์จโทรศัพท์ตัวนี้ ผมจะใช้สายชาร์จ ที่มาจากมากับตัวโทรศัพท์มันเลยนะผมเพราะว่า หัวตัวนี้มันจะคล้ายๆหัวคล้ายๆหัวของ Oppo นะครับผมคล้ายๆหัว Oppo นะฮะหัวมันจะใหญ่กว่านะครับผม ซึ่งมัน ไอหัวที่แถมมาก่อนตัวนี้มันมันรุ่นเก่านะผมมันใช้ไม่ได้นะครับผมก็มันจะใหญ่กว่าเพราะว่า ผมก็ใช้ซัมซุงเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเป็นรุ่นใหม่แล้วเป็นมันเป็นรุ่นใหม่แล้วมันก็เลย เปลี่ยนหัวใหม่นะครับผม โอเค โอเคเรื่องอย่างสุดท้ายเลยก็คือนี่ครับ มาแล้ว นะฮะ ยานะครับผมยาแล้วก็เวชภัณฑ์ต่างๆนะครับผม ก็จะมีอะไรบ้างก็จะมี แป๊บนึงนะครับ เกลือแร่นะครับผมเกลือแร่ไว้สำหรับกินแก้ท้องเสียหรือเสียเหงื่ออะไรต่างๆก็ใช้ได้นะครับผม ผ่านนะครับผมต่อไปเลยนะครับ พัตยานะครับผมพัตยานะครับผมเอา ติดไว้ห้าแผ่นนะครับ โอ้ย ต่อไป พาราเซตามอลนะครับผมพาราเซตามอลนะฮะ ไว้สำหรับกินแก้ปวดหัวแก้ปวดอะไรต่างๆนะครับผมต่อไปนะฮะ เอ็ก นะครับผมสำหรับแก้ท้องอืดนะครับผม อ่า สุดสุดท้ายเลย สำคัญมากเลยครับตัวนี้ แมสนะครับผมแมสเป็นแมสตัวนี้เป็นแมสสำรองนะครับผม เอาไว้ใช้ปิดปากนะครับผมช่วงโควิด สิบเก้า ต้องมีเลยนะครับผมเพราะว่า มัน ไว้ การโรคติดต่อนะครับผม ก็อันนี้ผมไว้สำรองไว้เวลาแบบหาแมสหลักไม่เจอนะครับผม ก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับผมในการเป็นแมสสำรองนะครับผม ก็ ของรวมๆก็ประมาณนี้นะครับผมครับผมก็กระเป๋านี้ก็ สุดยอดเลยนะครับผม ก็เป็นกระเป๋าที่ดีนะครับผมจุของได้เยอะนะครับผมแล้วก็ เป็นกระเป๋าที่ พกพาง่ายเล็กกระทัดรัดนะครับผมแล้วก็ตัวเนี้ยมันสามารถเป็น กระเป๋าใส่อุปกรณ์ปฐมพยาบาล ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ก็ของสามอย่างสำคัญนะครับผมที่ผมพกไปก็มีประมาณนี้นะครับผม ประมาณเนี้ยว่าวันนี้สามอย่างรวมของในรวมรวมของในกระเป๋านี้ด้วยนะครับผม ก็ กระเป๋านี้หาซื้อได้ตามร้านอุปกรณ์ tactical ทั่วไปเลยนะครับผม ก็ราคาถูกๆนะครับ ที่ผมซื้อประจำคือร้าน บี บี Tactical นะครับผม โอเคนะผมก็มีไม่มีอะไรมากแล้วนะผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมก็ผมนนท์เอ Channel ก็แค่เดียวผมขอบมากครับ